ก่อนเร็วๆถ่ายรูปถ่ายรูปแจกกระเป๋า
ถ่ายแล้ว
เอาถ่ายตอนไหน
อ้าวแอน
อุ้ยแอนก็ได้เหรอ เขาแจกจากคนอายุน้อยค่ะ
ได้เท่าคนอื่นแหละได้เท่าคนอื่น
พี่ได้100
พี่ก็ได้100
อ่า
หนูก็ได้100เนี่ยหนูก็ได้100พี่เร็ว หนูยังหาวิธีปิดอยู่เลย
ได้20 บาท
หนูได้100
ได้20 บาท
วันนี้หนูจะทำ
หมดแล้ว
ไม่พอได้ก็ขอให้ได้หาต่อไป
นี่ไง
ใส่เป๋าไว้
นี่ไงโอ้โห
พี่ได้กี่บาท
เอามัด
โอ้โห
เวียนนาได้อ่างเปา
ไม่เห็นจับอังเปาเลย
ไปกันเนี่ยเราอ่ะ
ไหนดูซิคนโตได้เท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้200ใส่ได้100
ไม่ได้
ยายหมายได้เท่าไหร่ เฮ้ยทำไมหนูได้2,000น่ะ
ได้2 ล้านเลยเนี่ย
จะ4 ทุ่มแล้วเนี่ยเราจะไปกันไหมเนี่ยไปต้องรีบไปนะ
โอ้โหได้เยอะ
ได้เท่าไหร่อ่ะ
เปิดดูสิได้เท่าไหร่
ให้เปลี่ยนซองมาเนี่ย
เปลี่ยนเมื่อไหร่
อันนี้มันซองเปิดแล้วเลย
นี่มึงทำไม่เนียนเลยวะ
เฮ้ยเนียนเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่ดูสิได้เท่าไหร่
จะปิดซองดี
จะให้ดูทำไมล่ะ
ๆให้ซองกันด้วยเดี๋ยวสลับกัน
ของน้องเวียนนาวน่ะ
เฮ้ยทำไมได้เยอะกว่าเราอ่ะ
ไม่ตามอายุอ่ะ
อายุเยอะกว่า
แม่หมายก็ได้เยอะเหมือนกัน
ทุ่มแล้ว
ผมมีงานคอยมีงาน
จะ4 ทุ่มแล้วเนี่ย
ไปไม่ได้ไปกันไปไป
ขอให้งานเข้าเยอะ
ทุ่มแล้ว
ไปไป
เราจะไปถึงเดี๋ยวมันจะ เด็กน้อยจะไม่ได้เดิน
ไปไป
ไป
ไปดอก
แต่กุญแจอยู่ไหนเอา
ลูกกิน iPad ไม่ได้
หลานมาหายาย
ยายอยากเรียนยายเรียนไม่ได้
ไปเนี่ยไปรถอยากไหมล่ะ
โอ้โหตาตาตา
ๆสดครับ
มีก็ไปดอกเข้ากับผม
น่าจะ
ไปไปไป
ไปรถ
อาบน้ำไปไปพากันไป
ไป
แม่ไม่ไปหรอกลูก
เอาซ่องไว้
ใช้มันหมดนะเงินน่ะนะให้มันเหลือกลับมา
เปล่าแต่ที่จิตจะไปไว้เป็น
วิวบอกว่าแม่รู้สึกว่ามันน้อยไปไหมมันจะพอป่ะ
ครับแฟนคลับพี่ๆในลูกในหลายเนาะไปใส่ก็มีแต่แฟนครับ
กลับหมดแล้ว
ครับของได้เด้อแต่ว่าจะดึง มีตัวเดียวซะด้วย
ขอบคุณนะขอบคุณหลายๆและพวกอะไรทุกคน
ครับพวกละ10 บาทพี่
พวกละ10 บาทพอแพงนะครับนะ
ครับ
คุณไม่มีการว่าไม่มีคำว่าแพง
ครับผม
นะฮะเราจะมีค่าพอบังคับกันได้นะครับ
ขอบ
คุณครับที่ร่วมสนุกผมนะครับ จะทำอะไรก็ไม่ถูกใจ จะเจอที่ไกลยังรู้สึกผิด ยิ่งเหนื่อยใจ ก็ตกหลุมรักเธอ ไม่รู้จะรักยังไง จะบอกคนที่มันน้อยใจคนนี้สักหน่อย ว่าเธอรักฉันจริงหรือทนอยู่เพียงเพื่อรอคอยคอยวันที่เธอจากลา โอกาสบอกสิมา จะได้ไม่เสียเวลาทำใจ ช่วยบอกฉันมา เดี๋ยวนี้ ว่าเธอยังรักที่พี่ยังไง ไม่มีอะไรนะครับนะสำหรับการสดนะไม่ต้องทำอะไรมากมายนะแค่เดินมาทักพวงมาลัยนะครับ ขันหักกันคือว่าที่ทิ้งกันเนาะ หักกันมาแต่โดนแล้วบ่มีแววเปลี่ยนแปลงไป ตั้งแต่ทางมีแต่ขี้ไงแล้วจังใดจึงมาเป็นลายตา สีห่างหรือสาวสีห่างจับคู่กันอย่างว่าสั้นว่า หัวใจสวอยน้องบ่หัวซาบัดสิว่าเฮาไปกันบ่ได้ เอาระบายออกมาดังๆเด้อใส่ว่าสิบ่ทิ้งกันใส่ว่าสิฮักกันและกัน ใส่ว่าสิฮักแพงกันใส่ว่าสิอยู่กันตลอดไป
อันนี้มาไม่ฝากนั่ง
อันนี้สำหรับพระ นี่สำหรับพระ